สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านดมิโตร คูเลบานะครับซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนได้เขียนบทบรรณาธิการที่ตีพิมพ์ใน The Economist นะครับสื่อหนังสือพิมพ์ดิจิตอลรายสัปดาห์ของอังกฤษเกี่ยวกับแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับยูเครนหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐกลับเข้ามาบริหารสหรัฐอเมริกาอีกครั้งและอาจจะยุติการช่วยเหลือทางการเงินและการทหารรวมถึงอาจกดดันให้ยูเครนบรรลุข้อตกลงที่ได้อย่างตั้งใจกับทางด้านรัสเซียโดยทางด้านดมิโตร คูเลบาระบุนะครับว่าหากเงินหมดลงการเปลี่ยนแปลงใหม่จะเข้ามามีบทบาทและยูเครนอาจเผชิญกับความขัดแย้งทางการเมืองได้หากรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์กำหนดเงื่อนไขสันติภาพที่ไม่น่าพอใจต่อยูเครนและหากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้เห็นด้วยซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้สังคมยูเครนบางส่วนก็จะต่อต้านความไม่สงบภายในประเทศก็จะเกิดขึ้นจนอาจเสี่ยงต่อการเกิดการล่มสลายภายในประเทศได้ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้รับชัยชนะที่เขาปรารถนามานานและทำให้ยูเครนกลายเป็นรัฐล้มเหลวซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ไม่ควรปล่อยให้ยูเครนเป็นเหมือนอัฟกานิสถานได้ด้านนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเช่นเดียวกันเกี่ยวกับการพูดคุยกับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์เมื่อตอนต่อสายแสดงความยินดีว่าเป็นการพูดคุยที่น่าแปลกใจและเป็นการพูดคุยที่ละเอียดและดีเป็นอย่างมากโดยไม่ได้มีการหารือถึงสถานการณ์ในยูเครนสักพักหนึ่งซึ่งตนรู้สึกได้ว่าโดนัลด์ทรัมป์มีจุดยืนที่ละเอียดอ่อนกว่าที่หลายคนเข้าใจได้อย่างไรก็ดีโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่ส่งสัญญาณใดๆออกมาว่าจะมีการตกลงกับยูเครนในเรื่องดังกล่าวหรือไม่ในขณะเดียวกันนั้นสื่อใหญ่ของสหรัฐอย่าง CNN ก็รายงานนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นพยายามคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียในสถานการณ์ที่ยูเครนเริ่มที่จะพ่ายแพ้และตอนนี้เป็นเวลาที่ควรจะทำเช่นนั้นเพราะแทบไม่มีทหารหนุ่มเหลืออยู่ในกองทัพยูเครนอีกแล้วนอกจากนี้สถานการณ์ดังกล่าวยังเลวร้ายลงอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าขาดการสนับสนุนทางทหารที่จำเป็นจากชาติตะวันตกอีกด้วยอย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นตั้งใจจะเสนอเงื่อนไขอย่างไรแต่มีการคาดเดาตามข่าวลือที่รั่วไหลไปยังสื่อมวลชนว่าสหรัฐนั้นไม่ได้โต้แย้งการเป็นเจ้าของไครเมียของรัสเซียและยูเครนก็ไม่เข้าร่วมนาโต้ในขณะที่สหรัฐก็พร้อมที่จะให้การรับประกันความปลอดภัยกับยูเครนนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่ออดีตรัฐมนตรีของยูเครนนั้นได้ออกมาเตือนว่าประเทศอาจจะถึงคราวล่มสลายหากยอมให้โดนัลด์ทรัมป์กำหนดเงื่อนไขในการเจรจาในขณะที่ผู้นำของเยอรมนีเองนั้นก็บอกว่าทรัมป์นั้นก็มีจุดยืนเกี่ยวกับยูเครนมากกว่าที่หลายคนนั้นได้คาดคิดกันเอาไว้ก็คงจะต้องรอติดตามสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้นะครับว่ายูเครนนั้นจะอยู่ได้อย่างไรเมื่อไม่มีสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนหรือว่าชาติตะวันตกหลายๆชาตินั้นถอนการสนับสนุนนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ